มองนี้เด้
หึ
แสงมันเข้า
นี่ก็แจ้งอยู่ ตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> สากอยู่ไสปะ
คือสิไล่
บ่ไหลๆนะโอ้ยสากมันผสมกับพกแท้ ตำบักหุ่งใส่กับปู ตำปู ตำปูสด เดี๋ยวมื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งกับ ไม่ให้ตำบักหุ่งกินกับโบสี โบสีบีพีฟาร์ม มาฟาร์มเพิ่นได้มาฟาร์มเจโบ คือมืดมืดวะ เออมันแจ้งก็แจ้งบาดมืดก็มืด มาเพื่อจะได้ตำ
ยางเลาะจนเมื่อยเพื่อสิได้ตำกิน
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ ผัวกับมีแต่เฟซมาสิปาสิปาเนาะเฮ็ดบาปกูเว้ย เฮ็ดเฮือนแล้วว่าสิปากูบาดนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่เฮือนเขา บ่แม่นเรื่องเล่นๆดอกค่ะหันหัวพี่ซื่อๆพี่น้อง ในใจมันอุกอังสิตายล่ะ
ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนหลายเลยคอแห้ง
น้ำเก๊กฮวย
บ่ซุ่มเฮาสิกิน
มันยินน้ำออกไง น้ำโซดา
อู้ ตา เอาละบ่นี่
อะไร
วิดีโอเฮาเอาละบ่นี่
เอาเลยเด้เขาอัดไปถึงเลยเด้ บ่สั่งหยังวันหยุดก็แล่นมาหากัน จันทร์ฮอดศุกร์ก็หน้าที่การงานไผมัน
กระปูสดเป็นตาแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง
ไข่ไข่มีแต่ตัวแม่นี่นั่น เลือกเอาแต่ตัวแม่ เลือกเอาแต่ตัวแม่จ้า ผักฟาร์มโบสีค่ะ
ผักตัวนี้ปลูกเองจ้า
ผักปลูกเองจ้าไปเบิ้งเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ้งนะคะ
ของใหม่หอมๆจ้า
เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ้งค่ะ มาฟาร์มผักคนอยู่ค่ะ อันเดอัดวิดีโออยู่ ฟาร์มผัก
ใช่แหละครับปุ่นเฮา
นี่เด้นี่
เออ
ไข่ไข่ไข่ อ่างไข่
อ่างแล้ว
บ่
ไข่ก็อ่างแล้ว
ไข่กินอยู่ไข่ค่ะวะ
โอ้คือเป็นตะปาดมือเจ้าของแท้
หัวหัวยีวานเนี่ยสันติละ
เฮ็ดเป็นยังไงช่วงนี้กินเผ็ดแห้งบ่ค่อยได้
แม่นบ่
กินได้อยู่แต่ว่าเผ็ดแห้งบ่ได้
บ่ได้แห้งดอกนี่
ปากบางหลาย
บ่แม่นกินน้ำแกงหน่วยหลายอะจ้ะ
เป็นนั่น โอ๊ยเว้าได้ก็ปวด
นี่ ปลาแดกปลาแดกปลาแดกไปบุญล้ำบ่ได้โฆษณานะคะมันแซ่บอีดี บ่ได้โฆษณาให้มันแซ่บอีดี น้ำตาลนิดหน่อย แต่ว่าที่นิดหน่อยบ่ได้คือผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย โกะโกะ เขาเรียกว่าผงนัวอูมามิ ว่ามันล้นบดหรอบ่ อืม บักหน้าเป็นตะบพ่อ โคเลโคเล เอาใส่อีกก่อนได้เสียพี่น้องจักหน่อย
จูดจาดนะวะ
ใส่หลายแซ่บหลาย สิรส
อย่าให้พี่น้องเห็นในครกนำกันเด้ มันเอาไปคั่ว ต่อไปนี้จะเล่าถึง พอละซ้ำนั้น
เอาละบ่ได้ใหญ่เกินเจ็ดคำได้ ใหญ่เกินเจ็ดคำได้ โอ้ซอยกันทำมาหากินนี่แม่เว้ย
มาตั้งไกลมาตำบักหุ่งให้กิน
ไล่แตกบ่ไกลมาได้นะขามฝากมาหน่อยนึง เข้ม เอาใส่เลยค่ะพี่น้อง นี่วะ เข้มแห้งอยู่บ่ เอาข้าวปุ้นใส่กับพอดีเลย
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง <laughs> สงสัยโคกสิน้อยไป
ซิมเบิ่ง
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งทางยังขาวขลามอยู่
ดีที่คุ้มตามึงซะแหละ
สิเดี๋ยวรถเข็นแล้วมาโยกถึงกันสีสูงปะเนี่ย
เอาอันซะอีกเนาะ ว่า เละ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  เอาโคกเอาสาวก่อน
เบิดบ่เนาะ หมายถึงว่าเอาลงนี่เบิดบ่เนาะ
บ่เบิด
เปลือกมันก็บ่ลงพี่
เมื่อค่ะหยุมตำกินเอง เปลือกมันมาย้ายลงนี่ ตัวนี้บ่ได้ผ่า อือหือ
เดี๋ยวทางแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะ
บ่อยากผ่าพี่น้อง หือ ล้นครก ตายละบัด สิกินเบิดอยู่บ่
กินเบิดหันสิเป็นคนอยู่บ่เว้ย
ว้าว กินไปจ่มไป
แซ่บดูโก้แล้ว
เสียม เป็นยังไงบ้าง
เอาละบ่ ชิมไปชิมมาเบิดครก
น้ำตาลอีกก่อนเนอะ
โอ๊ย
เยี่ยม น้ำตาลกับหมูนาวอีกก่อน มันเสือกมัน หมูนาวอีกก่อนเด้อ
อุ้ย ใส่หลายก็ดอกกระเดียนตาล
พ่ออยู่บ่หมูนาว เอาใส่อีกเนาะ มึงว่าสมบ่
มันสมแล้ว
บ่เอาใส่เข้า
เอาโคกเอาสากที่มาหยั่วซอย
มุนแล้ว
เออ ก็อย่าหยั่วลงแห้งสิ ตัวมันสิเดียวหวานอยู่ฝั่งหนึ่ง
บ่เป็นหยัง
โอ้ย มาสิเอามือยุบได้สิบ่ได้
มุนบ่ล่ะ
สิบ่ได้
เซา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 เฮ้
แพ้เข้า แพ้เข้า
จ้า เอาเนี่ยเนี่ย มากวดเอาแน่ ไม่ต้องไต่โคกเด้อ เป็นจังได๋
มาค่ะ
เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เอาปาดอันนี้ใส่ก่อน บ่วงมึงอยู่ไส
บอกว่าเสียมือสวบโลด
ก็มันสิสวบไข่บ่ได้นี่นะ กลัวมัน เราอยากตักไข่เด้ วิไทยยางมักตรูม ยังพอดีปาก คือออกก่อน จัดแจงก่อน เดี๋ยวสิมาถ่ายไกลๆให้เบิ่ง
สินั่งทางนำกันหรือสินั่งแบบนี้
ทาง